นี่
หลังการงานสร้าง ครับผมว่าครับผม
ทั้งหลังผลทั้งหลังผลก็มี ดอกไงเนาะ ทั้งหลังผลก็เต็ม ครับบอนเบิด
มือ
พอไปเรื่อย
มือนี่ย่านได้เปลี่ยนแผนให้น้องเอาต้นเงินเขาวัดอยู่เด้อ
ถ้ากะสิเน่าที่เนาะ ถ้ากะเผือกกะสิบูดที่
ๆบ่บูด
บ่บูดบ่บูดไปหอดนี่ปลูกไปปลูก
ไปหอดก็จะปลูกอยู่
ปลูกมันก่อน โอ้ยมีไห้ปลามันสิเฮ็ดถิ่ม น้อย มันสิสอก เกิดมาบ่เคยพอ
โอ้ โหพันดอก
ว่าพันอีหลีเด้อว่าล่ะพันอยู่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเสาร์มื้อนี้ก็มาพอกันกับบ้านกับสาวนงคือเก่าครับ
ก็ไปเริ่มไปตามเมืองจ้าว่ามื้อนี้มาลังสนองสิมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะที่โฟกัสเด้
อุ้ยครับยังบ่เบิดเด้อครับหมู่นี่
อุ้ยหมูนี่ นี่ครับอีหลีเด้อจ้ะ
นี่ครับ
อุ้ยขาแม่ ฝนตกใส่นี่ก็สิบ่งามปานนี้เด้เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ฝนมันมีตกเนาะ
แม่นครับ
เอ้ยนะ เอ้ย เปิดซอยกันกันนี่ บ่าวเอ้ย อุ้ย ยังไม่ได้
ยังบ่เบิดครับยังบ่เบิด เอาอีกแล้วครับคุณ
ปวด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 เนี่ย นะ
ยังบ่เบิดยังบ่เบิด หมูใหญ่นี่ สุดยอดครับ พี่สนุก หัวเป็นแหลมเลยครับ
ขาเพิ่นเนาะ
แม่น โอ้ยยาวพี่เลย จุ่มยังไงเลย จุ่มก่อน
นี่ล่ะ ใช้ลงไปเลยนี่
จุ่มเลย
โอ้ขาขาด
คุณครับ จุ่มเลย
จุ่มหนึ่งเลย งามเลย
อลังการแฮง
หลังการงานสร้าง ครับผมว่าครับผม
ทั้งหลังผลทั้งหลังผลก็มี
ดอกไงเนาะ
ทั้งหลังผลก็เต็ม ทั้งหลังนี่ เออเบิ้งในกระเป๋านี่ละเป็นในกระเป๋าเสียงไว้แล้วทั้งหลังก็ยังว่าทั้งหลังแน่เบิ่งนี่ติ เฮ้ยดอกเพิ่นครับ
ขามีน่ะ
งามคัก
พุ่นน่ะ
ดอกเทิงใหญ่เทิงยาว
มาสอนแน่ พุ่นน่ะ
โอ้ขา
โอ้ขาแม่ พุ่นน่ะ
โอ้ย
สุดยอดเลย
เฮ้ยบอนเบิดครับบอนเบิด
มื้อ
พอไปเรื่อยๆ
อื่นนี่ย่านได้เปลี่ยนแผนให้น้องเอาต้นเงินเขาวัดอยู่เด้อ
ข้ากะสิเน่าที่เนาะ ข้ากะเผือกกะสิบูดติ
บัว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 ไปหอดนี่ปลูกไปปลูกมุ่น
บ่บูด ไปหอดก็สิปลูกอยู่
ปลูกมุ่นก่อน โอ้ยมีไห้ปานมันสิเฮ็ดถิ่มได้จังได
งามครับ
เอ้ยพุ่นน่ะขา
นะ เฮ้ย
นี่นะ ปลูกแท้เนาะ
หายวงกว้างเลยเนาะ
นี่
เป็นหัวกระสุนก็มีเนาะวะ
พุ่นน่ะขาแม่
นี่ครับ
น้อย มันสิสอก
เฮ้ย
เกิดมาบ่เคยพอ
โอ้ โหพันดอก
โอ้ยพันอีหลีเด้ว่าล่ะพันอยู่นี่
งามนี่
ตัวจูมเลยได้มือ
เอาอีกครับเอาอีกบอลเบิดบอลเบิด
กำลัง
งัด
มาบ่ได้สวยดอกซ้ำนี่นึง
พอแต่หาบ้านในทั่วป่าอยู่เนาะ ครับ ครับ
อันบ่จงตีผ่อนได้
โอ้ย มานี่มาเบิ่งนี่
มาสิหาไปทาดิเร็ว
เดี๋ยวสิผูกไม้ไปให้นี่
ลูกคนก็โทรมา
พุ่นโอ้ยังบ่เบิดเลย
นั่งคำข้างเบิ่งเฮ็ดอยู่
มึงมันลามไปอีกแล้วพี่เติ้ลคุณเห็นบ่ นั่น
อ๋อ
โทรหากันมานึ่งเลย
โทรหาทีมงานกันเลยครับ
สาเจจมกันนะ
เฮ้ยอลังการแห้งครับ โอ้ งามเลยครับ
พอเยอะพอเยอะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอาหมดก่อนดิ
เจออีกแล้ว
วันนี้รอดอกบักละมารอเบิ่งกูตาดีๆน่ะ
งามเลยครับ
มามามา
มามา
มาหาเบิ่ง
เร็วเร็วกี่หมดก่อนเด้อ
เดี๋ยวนั่นหัน
หมูใหญ่แห้ง
<laughs>
ลุกอู้ลุกจะล้มโอ้
อุ้ย โอ้ ลม
จะยังบ่กู
ลมลมแล้วก็ข้านไปโลด
โอ้ย
เฮ้ย จอดเนี่ยครับ ผมหมาน่ะร่างการให้ครับ เฮ้ย
ใช่ล่ะ
พุ่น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 
นี่นะพออยู่เบิ่งนี่ล่ะนี่
แล้วเพิ่นก็ย้ายมา
นี่มาหาเบิ่งนี่
มองเล็กมองน้อย ดอกงามแฮงเนาะ
จูมใหญ่แฮง
พุ่นน่ะ
ต้องหาหมูได้นี่
ทั้งจูมทั้งขา
นี่แหละถ้าน้องแน่มาเห็นดอกนี่ละก่อน
เฮ้ยพุ่นน่ะ คักแฮงครับ งามแฮง
โอ้
หาน้ำงามไหมเนาะ
นี่จ้ะ
ใช้เฮาสิฮู้ติ
โอ้ย
งามครับ
ตัวนี้เอาไปเนาะ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
บอกว่าเอาเลยเนาะ
นี่
สุดยอดเลย นั่นมาตัวมาเอ้ยพ่อเอ้ยพ่อบ่บัดนี่
เลยพ่อเด้อบัด
บอกแล้ว
มาคนหมานเป็นสิตัวนี่เนาะ
แม่น
โอ้ย
มันบอกให้หาเฮ็ดพอกอะนี่เด้
บุ้ย อีพ่อคอย
บอกอ้ายอยู่ดิ
บ่
แม่น
บ่เอาไอ้อ้ายเล่นมันเอาละเถอะ
แม่น
มันน่าเห็นอยู่ก็อยู่ไกลแท้
โอ้ย สาด ครับ คักแฮง ดอกเป็นดอกเป็นดอก
ขาเป็นขา
ขาเป็นขาครับ
อู้ฝุ่นอันนี้
อันนั้นสองจุ่มบักใหญ่
บ่ อุ้ยหน้าขาแม่ ทั้งขาทั้งดอก
อืม คักแฮงครับ
กินเจ้าของใหญ่มานี่
เป็นงานทั่วคนละคน
นี่ ไป
กลับบ้านเลย
เอ้ยเจ้าสิได้ถอดเสียใจได้อีหล่ะ
เราดูติดดาบเสียมมาดิ
ถึงดามเสียมเลยติ บ่เล่นว่าหัวกันเด้อพี่น้อง
แม่นหยอกกันครับพี่น้อง
หยอกกันคนมักบ่เล่นว่าหัวกัน
อย่าถือสาถือสอุ้ยนั่นดอกนึง
งามแฮง
หล่น
อ่อนสอนครับ
เห็นครับ เออ คักคัก โผล่โผล่
โผล่อีนี้มัน
สุดยอดเลยครับความหมานมัน ผุดบานแข็งๆครับ งามครับสองดอกได้ซ้อนกัน
โอ้ยบ่เข้าเลย โอ้ดอกนี่เดี๋ยวจะ โอ้เดี๋ยวจะหัว โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่โผดคือโผดสิเฮ็ดมา โอ้ยหมดตัวนี้กัดทะนงซะเนาะ
กัดเก็บเถอะเด้อ
สนองบ่ย่าน
ขาเพิ่น
เอาแต่พอเฮ็ด
อุ้ย ขา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บอีหลี
หมดกัดหมดกัด
เก็บอี
หมดลิ้นหมดลิ้น
หาทิมเลยเฮ็ดนี่
ฟาดจิ้มเลยบ่
อุ้ยเก็บอี
นี่ โอ้ยเออค่อยค่อยอย่าสูดมันแห้งมันสิแตก
โอ้ยนั่นจะว่ากัดทันโอ้ยได้ดิ
นี่
มันสิบ่ทัน โอ้คือกัดเก็บแท้ โอ้ยยาเหลืองใส่เนาะบัด ยาเหลืองยาเขียวใส่เนาะบัด
อืม
โอ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ
นะกินข้าวแล้วเนาะ
หลังจากกินข้าวอีกแล้วครับ โอ้ยทั้งฝนคนกับพออีกกันครับ
โอ้ย มัน
ทางเลยเด้อครับ
แต่ว่าโฮมนี่ขาบ่ยาวเนาะ
เมียน ดินเพิ่นบ่อ่อนปานไหน
เป็นดินทรายล้วนเนาะเป็นดินเหนียวๆแน่เนาะ
เมียน ทำไม่ลายเด้อสาวน้องมดแดง มดแดง
แน่ก็ไผกัดบาลานบ่
เมียนมดแดงสมบัติ เอาดอกง่ายๆนี่มันอ้วน เฮ้ย ฟังเสียงขาดังเปาะ พุ่นน่ะ
ปักบ่ติ
เอ
มีจุ๊บนึง
้ย
ของวันทำเวลาเนาะ
เบิดเบิด
มาลานถอยก่อนไม่เปล่า
อืม
นี่ดินทรายสิจังขายาว
งามปู ขาครับ นี่ขา
ขนาดมันสุดเลยเนาะบ้านเนาะ
เมน
ขนาด
เอานี่เอานี่สนุกเอานี่
เอายัง
เอาขานี่
เอาขาเนี่ยบ่ อายุโอ้คนเด็ดจูมคนเบาโอ้ปุ่นน่ะ
นี่จุ่ม ยังไงไม่จัก นี่ขาขาเป็นขาครับ ขาเหงาแห้งครับดูนะ
มันบ่สุดเด้
เอาขาเบิ้งมา จังบาดเบิ้งโซ่เบิ้งบูขามันครับ
นี่
จนสุดหน้ากองครับ
นี
นั่นนะขายาวเลยเนาะ
่
ดอกงามแห้งครับ
ออกงามขาใหญ่ขายาวนะ
คุณนะโอ้
โอ้ย
ขา สุดยอดแห้งครับ หมูนี่ก็กิ่มไปแล้วเนาะ โอ้ ว่าเป็นกิ่มไปแค่นี้ซะเนาะ
ขาเพิ่นเอาเนาะ
เอา
ไม่ได้
หวานเลยขามัน
กี่มาเอาเบิดป่อฝ่าแห้งอู้อู้หลุด
คนน่ะโอ้ขา
อุ้ยขา นี่บ่มาละ
นี่แม่น
คนนี้เฮียนเอาก็เอา
เอา มันกินตรงเสานี่ละนี่
นี่
มีสองจุ่มครับ โอ้ยนะ ขาด ขาขาด โอ้ อยู่หกแห่
มันสอนขาเนาะ
อืม
จุ่มเนาะ จะขึ้นมาเสียม
โอ้ย เกือบหัวหัก
เกือบ หัวขาด โอ้มันสอนขา
โอ้ยขาเป็นครับ ยาวอีหลีเด้อครับดินทรายเพิ่นหลวมแฮงเนาะ
นี่จ้ะ
เออ
น้ำมันสุดเด้นี่
บ่สุดบ่สุด
อู้คนน่ะ
นะ
โอ้โห
อืม โอ้
ขา คนน่ะ
แน่นอนแฮง
อุ้ยขาหนึ่งนี่ดอกนึง ขาหนึ่ง
โอ้มันเบิดเลย
โผล่มันหมด
โอ้ ขาได้เครื่องเดียว
นั่น
เสียงแดดส่องเลยเด้อครับ ส่อนแต่ขาเพิ่นเนาะ
นี่จ้ะ
เสียงแดด ส่องมาแฮงเหลื่อมตานี่ โอ้ย
ผมสอนเนี่ย
ดอกกำลังขึ้นก็มีครับ
กำลังโผล่ขาขาด เสียบอย่างนี้น้ำขานี่เด้อพี่น้อง
ขา โอ้ยหวานแห้งเลยครับ
โอ้ยพุ่นน่ะ
คุณนะ ขายยาวเลย พี่
พุ่นน่ะ พวกอีหลีเหรอ
ใส่อีกจุ่ม
เจอหนึ่งระยะต้องมีหลายกว่านั้นเฮาหาค่อยๆไปสองโอ้
โอ้ยกำลังพูครับ
ต้องมีอีกเนาะ
แม่น
น้องสอนแต่ดินของคนนี้ละ
กินขีมง่ายเนาะ
แม่
มองได้บ่มีไม้ ต้นไม้หน่อยแห้งกินง่ายครับ
พุ่นน่ะ
โอ้ย ขาก็คักเพิ่น
อุ้ย
ออกไปเรื่อยอยู่ครับ
นี่จ้ะ เพิ่นกำลังขึ้นในสนองว่าเนาะ
แม่น
ก็เลยหายากเนี่ย
ยังบ่เบิดครับผม พอไปเรื่อยอยู่ครับ ย้ายไปเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยอยู่ก้นกระตาก็มี
โอ้
เป็นจังสัตว์
คือเป็นสัตว์ ถึงว่ามากัดเนี่ย ดอกแดงดอกแตกดอกพี่วะเนี่ย
พี่
อุ้ยตื่น
หยัง
แม่งเอียงตัวเอียง
จุ่มใหญ่ครับ
ขาบ่ยาวได้นี่นะ
ซ้ำจะเอาละ ครับได้เวลาพาพี่พาน้องเมื่อบ้านแล้วครับ
นี่
นี่ผลงานยอดแห้งครับ
มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเด้อจ้ะพี่น้อง ตาเลยเนาะ
แมนครับ
ขาใหญ่ๆยาวๆเลยเนาะ
แมนครับ
สุดยอดความหมานความอลังการเด้อจ้ะ
มันอลังการเลย
คลิปนี้บาลังสนุกสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เนาะ
แมนครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาให้หลายๆเด้อจ้ะก็จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บาลังสนุกลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ